คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีเจียวไข่กรอบๆฟูๆอร่อยๆกลิ่นหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ถ้าหากท่านไหนชอบทานไข่เจียวแบบกรอบๆคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ และวันนี้ยายแต้วจะใช้เป็นกระทะแบบเคลือบของMISUSITAนะคะ กระทะใบนี้สามารถทำเป็นหม้อนึ่งก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนเป็นสายสุขภาพไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันหรือว่าจะเติมเพียงเล็กน้อยก็ได้นะคะ เนื่องจากคลิปนี้ยายแต้วจะทำเป็นไข่เจียวแบบฟูกรอบก็จะเติมน้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ ก็จะมีไข่ไก่4ฟอง ปรุงรสด้วยผงปรุงรสซีอิ๊วขาว แล้วตีไข่ให้เกิดฟองอากาศไข่เจียวของเราจะได้ฟูๆกรอบๆนะคะ ยิ่งเกิดฟองอากาศมากเท่าไหร่ไข่เจียวของเราก็จะฟูมากเท่านั้นค่ะ เสียบปลั๊กไฟแล้วเติมน้ำมันลงไป เติมเยอะนิดนึงนะคะ ไข่เจียวของเราจะได้ฟูๆ และยายแต้วจะตั้งอุณหภูมิที่150 องศา ไข่เจียวของเราจะได้มีกลิ่นหอมๆกรอบๆและก็ไม่มีกลิ่นคาว พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็เทไข่ผ่านกระชอน วิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มฟองอากาศเข้าไปในเนื้อไข่ ไข่จะได้ฟูๆกรอบๆนะคะ สักพักหนึ่งก็มาพลิกกลับด้านค่ะ เนื่องจากยายแต้วถ่ายไปทำไปก็อาจจะเกรียมนิดนึงค่ะสำหรับเทคนิคในการทอดไข่ให้กรอบก็ยิ่งกลับด้านบ่อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีความกรอบมากเท่านั้นนะคะ กลับไปกลับมาบ่อยๆแบบนี้ค่ะ จนกว่าเราจะพอใจ ช่วงเวลาที่ทอดนี่กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ค่ะพอเราพอใจแล้วก็ตักออกจากกระทะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน จะเสิร์ฟพร้อมพริกน้ำปลามะนาวหรือว่าซอสพริกซอสมะเขือเทศ ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวร้อนๆรสชาติก็อร่อยมากๆเลยค่ะ